ว้าวเจ๋งไปเลยอะฉันมีบะหมี่ช็อกโกแลตขนาดใหญ่ มาลองกันเถอะ อร่อยมากๆแล้วของพวกเธอล่ะ ฉันมีถังกลาง แต่ของฉันมันเล็กนิดเดียวบะหมี่ไม่อิ่มด้วยซ้ำคงกินหมดในพริบตา แต่เอาเถอะมาลองชิมกัน อร่อยอะ อะไรหมดแล้วเหรอ เพิ่งชิมเอง หยุดหัวเราะนะแซนดี้โอเคโอเคถึงตาฉันแล้วของฉันใหญ่กว่า ฉันจะลองฉันมีตะเกียบ เอาแต่ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะสิ ฉันทำไม่ได้เลย ฮ่าสมน้ำหน้าเธอใช้ตะเกียบไม่เป็นเหรอตลกจัง อะไรทำยังไงดีอะโอ้ใช่แล้ว ฉันแค่ต้องทิ่มตะเกียบเข้าไปแล้วก็หมุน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  นี่แหละคนละเรื่องเลย น่ากินเวอร์ ถ้าแบ่งฉันด้วยได้ไหมอะ แน่นอนฉันจะแบ่งถังให้เธอ ตอนนี้เธอมีหมวกน่ารักน่ารักกันแล้ว เธอคิดว่าตลกหรือไงอะถ้าไม่แบ่งก็บอกมาสิ ช่างเธอมากินกันดีกว่า อร่อยจังเลยอะ ฉันก็อยากกินบ้าง หยุดกินไม่ได้จริงๆ ฟินสุดๆแซนดี้สกปรกนิดหน่อยนะจริงเหรองั้นต้องทำความสะอาดดีขึ้นไหม โอ้เยี่ยมขอบคุณแล้วของเธอล่ะ ฉันตั้งใจจะกินบะหมี่ช็อกโกแลตให้หมด มันมีเยอะมากๆว้าอร่อยเกินบรรยาย อะไร โอ้ไม่หรอกขอโทษนะเพื่อนๆแต่ฉันไม่อยากแบ่งให้พวกเธอกินมันเป็นของฉันคนเดียว อ๋อเยี่ยมเลยวิเศษ ฉันมีความสุขมากๆฉันมีไอเดียแล้วมาสอนเธอกันเราจะละลายบะหมี่ช็อกโกแลตของเธอ มันต้องสนุกแน่ แซนดี้มองฉันสิฉันดูเหมือนนักร้องไหม ฉันว่า โอเคโอเคมาเริ่มกันเลย ยำยำยำหยุดกินไม่ได้จริงๆอ่ะอร่อยมาก อ๋ออยากกินอีกกลิ่นหอมว่า ใช่ใครจะอดใจไหว เดี๋ยวก่อนนะทำไมมือฉันถึงเปื้อนช็อกโกแลตขนาดเนี้ยอ้าวเกิดอะไรขึ้นกับบะหมี่ของฉันน่ะทำไมมันถึงเหลวขนาดเนี้ยบะหมี่อยู่ไหนเราแกล้งสำเร็จแล้วฝีมือพวกเธอสินะฉันรู้ แต่ว่าทำไมต้องเสียใจล่ะฉันนึกอะไรออกแล้วฉันจะดื่มให้หมดเลยยกขึ้นโอ้ยมันหนักเกินไปฉันจะล้ม ไม่ใช่ที่เรานะไม่เอา โอ้ไม่นะ ช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลยอ่ะ อุ๊ยขอโทษนะ แต่ว่าเราก็กินได้นี่นะ นี่หยดน้ำมันเป็นของฉันให้ฉันกินบ้างสิ อร่อยจังเลย และครั้งนี้มันคือหมากฝรั่งแซนดี้โชคดีที่สุดเพราะของเธอใหญ่มากๆแต่ลินซี่โชคไม่ดีเท่าไหร่แต่เธอก็ยังดีใจอยู่ มาดูกันว่ามาเบลได้อะไรโอ้โหหมากฝรั่งขนาดกลางฮับบ้าบาบ้ารสกล้วยอ๋อฉันดีใจจังเลยที่มันใหญ่ยักษ์ขนาดนี้แต่ว่าคนแรกที่จะลองก็คือเธอลินซี่ รู้น่ารู้น่าฉันจะเริ่มก่อนเพราะมันเล็กที่สุด งั้นก็มาดูกันอ๋อดูน่าอร่อย ว้าวยาวจังเลยอ่ะ ทีนี้รสชาติจะเป็นยังไง อร่อยจัง มันคือรสแอปเปิลเขียว งั้นก็มาลองเป่าลูกโป่งกันเถอะ โอ้ย เจ๋งอ่ะ งั้นก็ถึงตาเธอแล้วมาเบล เย้ในที่สุด มันต้องดีมากแน่ๆมันคือรสกล้วยเจ๋งจังเลย อร่อยจัง โอ้ฉันนึกอะไรออกแล้วอะ ฉันสามารถทำอะไรได้มากกว่าแค่การกิน ฉันจะทำแมวน่ารักน่ารักจากหมากฝรั่ง อีกนิดเดียว และนี่ไงดูสิ น่ารักจังเลยอะ แต่ว่า หูหายไปไหนข้างนึงอะ งั้นไม่เป็นไรฉันจะเพิ่มมันเดี๋ยวนี้ ดีขึ้นเยอะเลยดูสุดยอดมาก สาวๆว่าไงกันบ้างอะไอเดียของฉันดีเลยใช่ไหมะ ลูกแมวน่ารักมาก งั้นก็มาลองกันเถอะ อะไรอะเธอจะกินเจ้าแมวจริงๆเหรอ อะไรอะมันทำมาจากหมากฝรั่งฉันชอบหมากฝรั่งนี่นา อร่อยจังนี่ก็มาเป่าลูกโป่งกันเลย โอ้สำเร็จ แซนดี้ถึงตาเธอแล้วเร็วเข้า รีบเปิดแล้วก็ลองเลยสิ ได้เลยโอ้โหหมากฝรั่งใหญ่จริงๆอะ ฉันอยากคลี่ออกมาให้หมดยาวเท่าไหร่กันเนี่ย1 เมตร2 เมตรหรือว่า100 เมตร โอ้ย ฉันถูกพันนะสาวๆช่วยฉันด้วยฉันขยับตัวไม่ได้ แน่นอนแน่นอนแต่เราช่วย ฉันว่าเรามาแกล้งซันนี่กันดีกว่าเห็นด้วย ฉันจับส่วนท้ายส่วนเธอจับอีกมุมนะแล้วก็หมุน อ๋อสาวๆฉันเวียนหัวหยุดเธอ ทำได้ดีมากเพื่อนรัก พวกเธอทำทั้งหมดนี้เพื่อหมากฝรั่งของแซนดี้ใช่ไหมเข้าใจแล้วในขณะที่เธอกำลังแย่สาวๆก็ตัดสินใจกินของเธอหมดเลย มาเป่าลูกโป่งกันเถอะ ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว โอ้ไม่นะ ไม่ เฮ้ยฉันเปื้อนหมากฝรั่งเต็มไปหมดเลยอย่าแหยง และครั้งนี้พวกเธอได้พิซซ่าแซนดี้มีปลาด้วยเหม็นชะมัดเลยยังดีที่มันชิ้นเล็ก แต่นี่คือพิซซ่าขนาดกลางของลินซี่และมันก็มีปลาด้วย น่าหยะแหยงส่วนของมาเบล มันใหญ่มากเธอคนที่โชคร้ายที่สุด น่าสงสารจังเลย หยุดหัวเราะนะแซนดี้เธอก่อน โอเคงั้นฉันจะเริ่มก่อน โอ้นึกออกแล้วถ้าใช้ที่หนีบผ้าหนีบจมูกก็ไม่ต้องทนดมกลิ่น โอ้ยรสชาติมันก็แย่พอๆกับกลิ่นนั่นแหละฉันไม่ชอบเลยฉันจะอ้วก โอ้ยไม่นะแซนดี้เหม็นปาก ปิดปากไปเลยเดี๋ยวฉันฉีดสเปรย์ให้ เป็นไงดีขึ้นไหม อย่าทำแบบนั้นอีกนะกินพิซซ่าของเธอไปเลย โอเคงั้นมาลองกัน ไม่อ่ะแย่ที่สุดโอ้ไอเดีย แล้วถ้าฉีดสเปรย์ดับกลิ่นที่พิซซ่าล่ะ อ๋อเป็นไง ใช่กลิ่นดีขึ้นเยอะเลยแล้วรสชาติล่ะ ฉันว่าก็ไม่เลวนะไม่ใช่แล้วฉันเกลียดปลาช่วยด้วย ฉันจะอ้วกแล้ว เมื่อกี้มันแย่ที่สุดเลยแต่ว่าฉันทำเสร็จแล้วต่อไปตามมาเบลฉันเหรอไม่ฉันไม่อยากทำพิซซ่าเหม็นๆนะ ทำยังไงดีโอ้ ฉันมีไอเดียแล้วจะเป็นยังไงถ้าฉันเอาพิซซ่าให้แมวสุดที่รักของฉันกินมันต้องชอบแน่ๆ เอาล่ะลองเลยสิ เร็วเข้ากินให้อร่อยนะ น้องชอบ ตัดสินใจแล้วแมวของฉันเป็นของเธอกินให้อร่อยเลย ขอบคุณมากนะเด็กดีเก่งมาก แต่ว่านี่มันผิดกฎนะ เอาน้องแมวไปก่อนส่วนพิซซ่าที่เหลือฉันจะกินเอง เอาล่ะเริ่มจากฝั่งไหนดีนะเป็นไง ฉันจะบอกว่าไม่มีปลาก็อร่อยมากเลย เดี๋ยวก่อนนะนี่มันคืออะไรอะ เอียวขนแมวอยู่ในปากฉันนะ ถามจริงเถอะตลกจังเลย นาโชห่อเล็กๆแต่มันเผ็ดมากต้องเผ็ดมากแน่ๆ แต่ดีที่น้อยส่วนแซนดี้มีถุงขนาดกลาง สุดยอด งั้นหมายความว่าลินซี่ได้ถุงที่ใหญ่ที่สุดบ้าไปแล้ว โอ้โหใหญ่มากแต่ว่ามาเบลจะได้เริ่มก่อนฉันเหรอก็ได้ มาลองกันเลยแกะถุงแล้วก็เทกมา โอ๊ยมันร้อนจริงๆอ่ะมันเผามือฉันเลยสาวๆฉันกลัว ถ้ามันเผ็ดมากจนปากฉันไหม้ละ โอเค มาลองกันเถอะ ต้องตั้งสติแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เผ็ดนิดหน่อยแต่ก็ทนได้แซนดี้ถึงตาเธอแล้ว ฉันกลัว เห็นไหมอะห่อในนี้กำลังไหม้อะฉันกลัวมากๆเลย เธอต้องทำเร็วเข้าเร็วเข้า ก็ได้ฉันจะกินทั้งหมดในครั้งเดียวจะได้ไม่ต้องทรมานนานๆแบบนี้ต้องดีกว่าแน่ๆโอ้ยเผ็ดจังเลยหัวฉันร้อนจังอย่าที่สุด แซนดี้ฉันรู้ว่าอะไรช่วยเธอได้ มาใช้น้ำดับไฟกัน เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม ใช่ก็ยังชั่วขอบคุณนะมาเบล ตาฉันแล้วสินะ ฉันกลัว โอเค เป็นไงเป็นกัน ไฟแรงมากเลย เมื่อกี้คืออะไรเนี่ย ลินซี่หน้าเธอมีแต่เขม่าอะตลกจัง เร็วเข้าเร็วเข้าต่อสิเฮ้ยแต่ตอนนี้ฉันหัวเราะไม่ออกเลยก็ได้ฉันต้องลองสิ่งนี้อยู่ดี แม่จ๋ามันใหญ่เป็นบ้าจะกินหมดได้ยังไงอะ โอเคต้องรีบกินให้หมด จริงๆก็ ฉันไม่รู้สึกเผ็ดเลยอะ จริงๆนะกินไปตั้งเยอะแล้วแต่ยังไม่มี reaction ใดๆเลยสาวๆฉันไม่เป็นไรอิจฉาใช่ไหมล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงใช่ไหมเนี่ยแปลกมากแต่เดี๋ยวก่อนนะนั่นไงมาเริ่มแล้วสาวๆเลนซี่ต้องการความช่วยเหลือ โอ้โห ตลกจังเลยอะ หยุดหัวเราะนะต้องช่วยเพื่อนเลนซี่หยุดจะไปไหน มาให้ฉันดับไฟซะ หยุดนะเร็วเข้าเปิดเลย ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะขอบคุณนะรู้สึกดีขึ้นจริงๆถ้าเธอชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และกดแชร์กับเพื่อนๆของเธอยังมีตอนใหม่ๆอีกมากมายรอเธออยู่แล้วเจอกันใหม่นะบาย